อากาศดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่นี่เลยค่ะ private office นะคะ Capital One ค่ะ และก็ Keller Williams Thailand นะคะ ตึก Office เป็น private office สำหรับให้เช่านะคะ มีห้องให้เช่าสำหรับโซน Office อยู่ชั้น สี่ ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณโถงล็อบบี้ค่ะ ในผู้เช่าจะได้บริการในส่วนของ reception นะคะ รับฝากพัสดุหรือว่างานช่วยเหลือต่างๆนะคะ เข้ามาติดต่อน้องๆ reception น่ารักน่ารักของเราได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ น้องๆทั้งสามคนนะคะ จะคอยดูแลอยู่บริเวณล็อบบี้ค่ะ และก็มองออกไปด้านหน้านิดนึงนะคะ ทำเลติดถนนใหญ่ติด Big C และก็ห้าง Central บางนาแบบนี้ ด้านหน้ามีที่จอดรถให้ด้วยนะคะ และก็ยังมีในส่วนของที่จอดรถชั้นใต้ดินให้ด้วยนะคะ ทำเลดีๆที่จอดรถมีไม่อั้นค่ะ private office ของเรายังมีลิฟต์ส่วนตัวค่ะ ขึ้นไปถึงชั้น สี่ เลยนะคะ ชั้น สี่ ของเราห้องกว้างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนั้นราคาเนี่ยเดี๋ยวอุบไว้ก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนแล้วเดี๋ยวแจ้งราคาให้เลยนะคะ และนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนออฟฟิศชั้น สี่ แล้วนะคะ เป็นตึก private office ให้เช่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ สัญญาให้เช่า สาม ปี แต่ราคาสุดพิเศษ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เราอยู่ตรงที่โถงหน้าลิฟต์ชั้น สี่ ค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ นี่เลย เข้ามาด้านในนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าห้องกว้างมากๆเลยนะคะ เป็น private office ที่หายากมากๆ พื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ สว่าง แล้วก็ตกแต่งครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้น laminate หรือว่า wallpaper ติดใหม่ให้ทั้งห้องเลยนะคะ สามารถกั้นแบ่งแยกห้องนะคะ ทำเป็นห้อง meeting ห้องผู้จัดการ หรือว่าเป็นห้องแผนกโซนต่างๆได้นะคะ นี่เลย เครื่องปรับอากาศมีตั้งสี่ตัวนะคะ ปรับได้สี่ทิศทางด้วยนะคะ ว้าว ถ้าจะกว้างขนาดนี้นี่ปกติต้องจ่ายเดือนละ ห้าหมื่น ด้วยนะ นี่เลย พื้นที่ขนาดนี้สุดคุ้มเลยค่ะ สำหรับช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทคุ้มมากๆเลยค่ะ ด้านนี้ค่ะยังไม่หมดนะคะ ยังมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ อยู่ด้านนี้ด้วยค่ะ ว้าว สังเกตเห็นได้ว่า กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ยังมีที่จอดรถให้ค่อนข้างที่จะเพียงพอนะคะ จอดได้ไม่จำกัดคันเลยค่ะ มีทั้งด้านหน้าตึกนะคะ และก็ชั้นใต้ดินค่ะ ว้าว ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย สำหรับผู้ประกอบการท่านไหนกำลังมองหาออฟฟิศนะคะ ก็ลองเข้ามาคลิกชมได้เลยนะคะ นี่เลย นี่กั้นห้องได้อีกนะคะ ห้องนี้ก็กว้างมากๆ เราทำเป็นห้อง meeting หรือว่าแผนกแยกออกมาอีกต่างหากก็ได้นะคะ หรือว่าจะเก็บของ โอ้ จ่ายเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตกตารางเมตรประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเลยค่ะ โอ้ พื้นที่แบบสวยมากๆเลย ไม่ต้องตกแต่งอะไรแล้วค่ะ